สอบถามพี่ต้นนะครับ สี่แข้งนี้ตอนเล่นให้กับสเปอร์เก่งขนาดไหนครับ
ตอนอีริกเซนมาใหม่ๆเนี่ยหลังจากที่ขายเบลไปแล้วหันที่สเปอร์เข้ามาแล้วก็เป็นคนเดียวที่ใช้งานได้ดีที่สุดอะหลังจาก7นักเตะคนนั้นแล้วก็เขาก็ทำผลงานสม่ำเสมอเป็น playmaker ที่ออกบอลดียิงฟรีคิกก็ได้ยกระดับทีมขึ้นมาจริงๆครับในตอนที่เข้ามาอยู่กับสเปอร์ครับแล้วก็เห็นผลชัดเจนครับว่าการมีอีริกเซนอยู่ในสนามเนี่ยช่วยสเปอร์คว้าชัยชนะได้เยอะครับเดเล่ อัลลี่นี่คือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมเสียดายที่สุดเพราะว่าตอนที่เขามาจาก MK Don อ่ะในตอนนั้นก็ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าเขาจะแจ้งเกิดได้เร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยอัลลี่เนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์นะครับในเรื่องของการพลิกแพลงในเรื่องของเทคนิคไหวพริบแล้วก็มีความเจ้าเล่ห์อันนี้คือสิ่งที่แฟนบอลสเปอร์ชอบลูกยิงที่แบบว่าไม่ต้องแรงมากแต่เน้นทิศทางหรือในลูกที่เกี่ยวมายิงในเกมเจอกับพาเลซมันจะไม่ผิดที่เกี่ยวแล้วก็เอี้ยวตัวยิงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาทำได้หลากหลายหรือแม้แต่กระทั่งแบบการโฉบเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อทำประตูอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่เดเล่ อัลลี่ถนัดแต่สิ่งที่น่าเสียดายคือว่าพรสวรรค์หรือความเก่งของเขาเนี่ยมันตกเร็วเกินไปเท่านั้นเองครับซอนฮึงมินถามว่าเก่งตอนไหนจริงๆเขาก็ไล่ระดับมาตรฐานของเขา มานานครับจนมาในยุคของมูรินโญ่ก็เริ่มดีแล้ว จับคู่กับเคนแต่ที่พีคที่สุดน่าจะเป็นในยุคของคอนเต้ยิงประตูแบบจนเป็นดาวซันโวครับในช่วงพีคของเขาจนได้รองเท้าทองคำแข่งกับซาร่าสำหรับแฟนสเปอร์เองภาคภูมิใจครับที่ว่ามีนักเตะเอเชียคนหนึ่งในทีมที่สามารถยิงในพรีเมียร์ลีกจนเป็นดาวซันโวได้แล้วก็ถามว่าแฮร์รี่เคนเก่งยังไงเชียร์สเปอร์มา20กว่าปีในความรู้สึกผมนะผมให้แฮร์รี่เคนนี่คือกองหน้าที่เก่งที่สุดอันดับหนึ่งสำหรับผมเลยนะยิงเป็นดาวซันโวมาตรฐานของเขาแบบแทบไม่หลุดอ่ะไม่ดาวซันโวก็เป็นรองดาวซันโวอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งมาจับคู่กับซอนฮึงมินในช่วงแบบที่มูรินโญ่เนี่ยน่าจะปรับก่อนไหมครับให้เคนเนี่ยถอยต่ำลงมาแล้วก็เป็นตัวเชื่อมเป็นตัวออกบอลมันก็กลายเป็นว่าทำให้แฮร์รี่เคนเนี่ยครบเครื่องมากกว่าเดิมไม่ใช่แค่ยิงประตูอย่างเดียวแต่เขาสามารถมี sense ในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมเหมือนกับ playmaker ไปด้วยหรือจะเป็นการลงมาเชื่อมบอลหรือจะเป็นการเล่นกับเพื่อนในแนวรุกอะไรอย่างเงี้ยเขาทำได้หมดครับมันไม่ใช่ว่าแค่เขาเก่งกับสเปอร์อย่างเดียวในการเล่นแบบนี้ณตอนนี้ที่เขาไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเขาก็ทำแบบนั้นจนเป็นดาวซันโวกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แอสซิสต์ให้กับเพื่อนได้ตั้งหลายลูกอันนี้ครับคือความเก่งของแฮร์รี่เคนสำหรับผมผมว่าเขาเป็น หนึ่งในกองหน้าที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งของยุคส่วนเพื่อนๆชาว Footballista นะครับคิดเห็นยังไงบ้างกับสิ่งที่ผมพูดออกไปเมื่อกี้นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ